สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ อยู่กับผมดิวซ่านะฮะ อยู่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะ อยู่กับแพลตฟอร์มของ ChatGPT นี่ครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมแนะนำในการคุยโต้ตอบกับ ChatGPT on mobile นะครับสมาร์ทโฟนของเราสามารถโหลดแอปนะครับแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถคุยโต้ตอบกับ ChatGPT ได้เลย แล้วก็จะมีสรุปรายงานตอนสุดท้ายด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าอยากถ้าพลาด อี พี นั้นก็รีกลับไป อี พี ที่แล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำในการให้ ChatGPT สรุปเนื้องานเนื้อหาใน ไฟล์ พี ดี เอฟ ก็แล้วกันนะครับผมสมมุติเรามีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับหลายๆหน้านะครับอยากให้มาสรุป สั้นๆนะฮะให้เราเข้าใจภายในห้าบรรทัดหรือสิบบรรทัดประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าครับผมตอนนี้เราอยู่ที่แพลตฟอร์มของ ChatGPT เหมือนเดิมเวอร์ชัน สามจุดห้า ฟรีนะครับผมล็อกอินเข้าอีเมลให้เรียบร้อย แล้วก็มาหน้าต่างประมาณนี้นะครับโอเคครับทีนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับตอนนี้นะครับสมมุติ สมมุติตอนนี้เรามีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับอ่าอันนี้จะเป็นเรื่องอวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นม ห้า นะครับผมอันนี้มีอยู่ประมาณ สักครู่นะครับ ห้าสิบห้า หน้า ห้าสิบหก หน้านะครับผมมีห้าสิบหก หน้านะครับทีนี้เราอยากสรุปนะครับง่ายๆให้เราเข้าใจง่ายๆเราไม่อยากอ่าน นะครับว่าเนื้อหาภายใน ไฟล์ พี ดี เอฟ นี้เขาพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับสรุปง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะมีเรื่อง อุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์ประมาณนี้ครับ ในคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างมีแรมฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี จอ เมมบอร์ดแรม พวกนี้ไปนะครับทีนี้ <coughs> การที่เราจะเอามาให้มัน ChatGPT สรุปนะครับมีวิธีคำสั่งง่ายๆนะครับเพียงไม่กี่บรรทัดนะครับโอเคเพิ่มเริ่มเลยดีกว่านะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ ChatGPT นะครับข้างล่างนะครับแนบไฟล์นะครับเห็นไหมครับที่เป็นรูปคลิปนะครับแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับทีนี้ไปตรงที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการให้มันสรุปนะครับอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ม ห้านะครับโอเคแล้วก็ Open ไป ทีนี้มันจะอัปโหลดเข้ามาใน ChatGPT ของเรา ข้างล่างนะครับอย่าเพิ่ง Enter นะครับให้เราพิมพ์คำสั่งก่อนนะครับว่า จะให้มาทำอะไรนะครับโอเค ช่วย ผมจะสั่งว่าช่วยสรุป เว้นวรรคครับอ่าไม่ต้องเว้นก็ได้เนื้อหา สั้นๆ ภายใน สิบบรรทัดอ่าผมยกตัวอย่างนะครับสิบบรรทัด แค่นี้นะครับช่วยสรุปเนื้อหาสั้นๆภายในสิบบรรทัดแล้วก็ enter ไปครับ ทีนี้ ChatGPT มันจะสรุปเนื้อหาในไฟล์ PDF ให้เราเลยเห็นไหมครับ ไฟล์นี้เป็นเอกสารสรุปเนื้อหาของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นม ห้า เนื้อหาหลักเกี่ยวกับองค์ประกอบของระบบสารสนเทศการทำงานของคอมพิวเตอร์และข้อมูลพื้นฐานเช่นข้อมูล หนึ่ง ข้อมูล สอง สารสนเทศ สาม ระบบสารสนเทศประกอบด้วยฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ข้อมูลบุคลากร สี่ ประเภทของระบบสารสนเทศนะครับอันนี้มันจะสรุปมาให้เราแล้วทีนี้ถ้าเราอยากกระจายไม่ไม่ใช่กระจายอยากรู้ว่าข้อนี้มันมีข้อมูลเนื้อหาเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเราก็แบบนี้เลย ขออีก สรุปข้อ แล้วก็พิมพ์อันนี้มาอ่าเราก็ปี้อันนี้มาสองจุดอ่าขออีกสรุปข้อสองสารสนเทศข้อมูลนี่แล้วก็ enter ไปปั๊บทีนี้มันจะเอาข้อที่สองมาเพิ่มเติมข้อมูลให้เรารู้ว่าภายในเอกสารเนี้ยมันมีเนื้อหาอะไรบ้างประมาณนี้นะครับอันนี้สำหรับการสรุปง่ายๆนะครับของไฟล์ PDF นะครับให้ ChatGPT สรุปนะครับโดยเราไม่ต้องไปอ่านทุกหน้านะครับผมตอนขั้นตอนแรกเราก็ใส่ไฟล์เข้าไปนะครับแล้วก็พิมพ์คำสั่งว่าช่วยสรุปเนื้อหาสั้นๆภายในสิบบรรทัดทีนี้มันก็มาให้เราแล้วสรุปมาให้เราแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับทีนี้เราอยากรู้ว่าข้อมูลข้อไหนมันมีอะไรบ้างนะครับภายในนั้นเราก็ขออีกนะครับพิมพ์คำสั่งขออีกสรุปอ่าผมยกตัวอย่างข้อสองสารสนเทศอ่านี่ enter ไปปุ๊บทีนี้มันก็ดึงข้อสองมาระบบสารสนเทศมันมีอะไรบ้างมีความถูกต้องและข้อผิดพลาดนะครับเข้าถึงง่ายในเวลาที่เหมาะสมชัดเจนและไม่คลุมเครือครบถ้วนและตรงตามความต้องการประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากให้มันมีเนื้อหาข้อไหนที่สำคัญก็ให้มันดึงออกมาข้อนั้นๆนะครับผมง่ายๆนะครับกับ ChatGPT นะครับเรียบร้อย อี พี นี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี หน้านะครับผมจะให้ ChatGPT ช่วยทำอะไรก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมแฟนเพจนะครับ วิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เรามีคอนเทนต์นะครับเรื่อยๆนะครับ มีการสอนวิธีทำเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ที เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับ ผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกัน อี พี ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ